เรามาดูกันว่าวันนี้พี่หนูแหม่มกับน้องหนูหนุ่ยจะพาเราไปชมอะไรกันบ้าง ตามไปเลย เหลืออีกแค่เพียง 3 วันเท่านั้นนะคะ กับงานประเพณีไหว้พระพุทธโกศัยศิริชัยมหาศากยมุนี ซึ่งจะมีถึงวันที่ 11 พฤษภาคมนี้ ณ วัดพระบาทมิ่งเมืองวรวิหาร จังหวัดแพร่ค่ะ ในทุกๆคืนก็จะมีการแสดง ดนตรี รำวง โดยจะเริ่มตั้งแต่ 1 ทุ่มเป็นต้นไปค่ะ และถ้าหากมาวัดนี้แล้ว สิ่งที่พลาดไม่ได้ก็คือ การลอดซุ้มประตูอธิษฐานขอพรหลวงพ่อพระพุทธมิ่งขวัญเมือง ประจำจังหวัดแพร่ค่ะ จากจะได้มาเที่ยวชมงานแล้ว ได้มากราบนมัสการพุทธโกศัยศิริชัยมหาศากยมุนี พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัด พระพุทธมิ่งขวัญเมือง พระเจดีย์มิ่งเมือง และรอยพระพุทธบาทจำลอง นอกจากนี้ทางวัดยังเป็นสถานที่เก็บรักษาพระคัมภีร์ปักด้วยไหม ซึ่งเป็นงานศิลปะอันทรงคุณค่า เนื่องจากอักขระทุกตัวปักด้วยไหมอย่างประณีต อีกทั้งยังเป็นที่ตั้งของมูลนิธิยาขอบอนุสรณ์ เพื่อระลึกถึงยาขอบ หรือโชติ แพร่พันธุ์ ทายาทเจ้าเมืองแพร่คนสุดท้าย ผู้เขียนนวนิยายอมตะ ผู้ชนะสิบทิศ เพื่อนแพง และสามก๊ก ท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมพระอุโบสถ ก็จะได้พบกับมัคคุเทศก์น้อย กับนิทรรศการบ้านเก่าเมืองเก่าจังหวัดแพร่ ซึ่งเป็นแบบจำลองลักษณะสถาปัตยกรรมโคโลเนียลแบบพื้นถิ่นเมืองแพร่ ซึ่งปัจจุบันจะหาดูได้ยาก แต่ก็ยังคงอนุรักษ์ไว้ในจังหวัดแพร่ของเรา อ้าว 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 พี่หนูแหม่มกับน้องหนูหนุ่ย หนีมาอยู่ตรงนี้นี่เอง มาร่วมกิจกรรมตักไข่หนุนดวงให้โชคกันนะคะ พี่หนูแหม่มกับน้องหนูหนุ่ยก็รับรางวัลกันไปเลยค่ะ ยัง งานยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ รอติดตามตอนต่อไปใน EP 2 ค่ะ